เป็นยังไงคะ เป็นยังไงครับ Start start here อ่า นี่ start here
ไม่
นี่สิลูกอ่ะตรงไหนก็ได้อะตรงนั้นก็ได้อะโอเค อ่า ไปเลย go อ่ะ red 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 button no red button no ไม่นะ darling red <laughs> red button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  ไอ้ red button อ่ะมามีให้มามี go มั่ง <laughs> ไหนอะ black car อยู่ไหนอะ red car อยู่ไหนอะ police car อืมตึมอ่ะตามมามีไปมั่งนะนะมามีไปแล้ว กดปุ่มแดงนะคะท่านผู้ชม กดปุ่มส้มต่อนะคะ ว้าวกูจับแล้วก็ปุ่มเขียวนะคะท่านผู้ชม ปุ่มเขียวจะเป็นการหมุนหมุนขึ้นมาบนนี้ แล้วก็สถานีสุดท้ายที่เครื่องบินเอ่อเฮลิคอปเตอร์จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ กดปุ่มเหลืองค่ะ ชุมเพื่อให้แม่เหล็กติดกันนะคะ โอเค โอเคไหม <laughs> โอเค จะกระโดดมาติดกับไอ้แพรเอ้ยเฮลิคอปเตอร์เลยนะคะ แล้วก็หมุนเฮลิคอปเตอร์อีกค่ะ หมุนเฮลิคอปเตอร์นะคะ นี่มาตรงจุดนี้ค่ะท่านผู้ชมนะ ก็จะมาปล่อยสตาร์ทตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดปุ่มเปิด
ไฟไฟ
สะพานรถก็จะไปต่อนะคะ
ไฟไฟ
ยกรถเครนนะกดปุ่มสีแดง go up to ปุ่มสีส้มต่อไปแล้วก็วนแบบนี้นะคะท่านผู้ชม สนุกมากเลยนะครับต้าหลิงสนุกมากเลย ไม่ยอมวางเลยนะคะ Is it funny? Ta-Lhing you are funny? Ta-Lhing you are funny? So good so good ไหมครับ <laughs> ทาดา Ta-Lhing you are funny? เย้ <laughs> Good Ta-Lhing show good Ta-Lhing ว้าย <laughs> Good job หน่อยครับ Ta-Lhing good job show finger <laughs> Oh no ไม่นะ Ta-Lhing ครับ good job
ก็เจอ
good job show show finger good job yes very good bye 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 สวัสดีครับด้วยลูก
สวัสดีค่ะ
โอเค good job.